เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทอมฤต บุญสุยา แม่ทัพกองทัพภาคที่หนึ่ง ทำการตรวจความพร้อมหน่วยตามแผนเผชิญเหตุของทหารบกประกอบด้วย หน่วยกรมทหารราบเฉพาะกิจ กองทัพภาคที่หนึ่ง และกองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว กองทัพภาคที่หนึ่ง โดยมีพลตรีอัดดาวุธ ปัญญารชุน ให้การต้อนรับณสนามฝึกทางยุทธวิธี พลรเก้าได้รับมอบหมายจากกองทัพบกให้มีการจัดกำลังเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติของทหารบก ในการใช้กำลังตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อเข้าคลี่คลายสถานการณ์ในพื้นที่รับผิดชอบ หรือพื้นที่ที่กำหนด โดยหน่วยเตรียมกำลังได้ทำการตรวจสภาพความพร้อมรบตามขั้นตอน ประกอบด้วยการตรวจอาวุธ ตรวจสิ่งของประจำกาย ตรวจการติดต่อสื่อสาร และตรวจแผนการบรรทุกเป็นบุคคล เพื่อตรวจสอบความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตย ในทุกพื้นที่ที่ได้รับมอบภารกิจ ในโอกาสนี้ แม่ทัพกองทัพภาคที่หนึ่งได้กรุณามอบโอวาทและนโยบายในการปฏิบัติภารกิจให้กับกำลังพลทุกระดับ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน และมีความพร้อมสูงสุดในการรักษาอธิปไตยของชาติ